ได้มาแล้วก็สิแกะแล้วบาดนี่ เขาบอกว่าให้ <coughs> ถ่ายคลิปด้วยค่อยแกะ เขาถึงจะรับประกันนะ เราก็ต้องถ่ายตามคำแนะนำของเพิ่น ลวดหนามสองม้วน บักใหญ่หนึ่ง ม้วนละ 200 เมตร